สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง วันนี้พี่รีขอนำท่านผู้ฟังมาฟังคำนิยมของท่านอาจารย์ประมวลเพ็งจันทร์กันนะคะ กับหนังสือ Areeya Metaya เล่มที่สองจักรพรรดิพันมือพันศีรษะ คือตำนานพระเจ้าเลียบโลกของพวกเรา ผู้เกิดมาหลังกึ่งพุทธกาล ประวัติศาสตร์พุทธศาสนาในสังคมไทยได้บอกให้รู้ว่า หลังพุทธปรินิพพานไปแล้วนับพันปี ได้มีพุทธบริษัทกลุ่มหนึ่ง สร้างบ้านแบ่งเมืองขึ้นบนแผ่นดินที่เรียกชื่อว่าประเทศไทยในปัจจุบันนี้ และพร้อมกับการสร้างบ้านแบ่งเมืองให้เป็นที่อยู่อาศัยทางกายภาพนั้น บรรพชนเหล่านั้นได้สร้างตำนานเมืองให้เป็นที่อยู่อาศัยในทางจิตวิญญาณด้วย ความหมายและคุณค่าของตำนานเมืองอยู่ที่การบอกเล่าให้รู้ว่า พระพุทธเจ้าได้เคยเสด็จมาสู่ดินแดนอันเป็นที่ตั้งแห่งเมืองนี้ และได้ตรัสพยากรณ์ไว้ว่า ณที่แห่งนี้ต่อไปในอนาคต จะเป็นบ้านเมืองที่อุดมสมบูรณ์ด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆ พร้อมทั้งจะมีความเจริญรุ่งเรืองด้วยศิลปะวิทยาการต่างๆ อันจะทำให้ไพร่ฟ้าประชาราษฎร์ผู้อยู่อาศัยในเมืองนี้ มีความร่มเย็นเป็นสุข ภายใต้การปกครองของพระราชาผู้ทรงทศพิธราชธรรม และพระองค์ได้ทรงแสดงหมุดหมายแห่งเมืองไว้ด้วยสัญลักษณ์ต่างๆ อาทิ ประทับรอยพระพุทธบาทไว้ หรือหลักฐานอื่นๆ อันเป็นเครื่องยืนยันว่า พระพุทธองค์เคยเสด็จมาณที่นั้นๆ ตำนานประจำถิ่นจะบอกเล่าเรื่องราวการเสด็จมาของพระองค์ให้เชื่อมโยงกับหลักฐานทางภูมิลักษณะของถิ่นนั้นๆ เช่น ก้อนหินขนาดใหญ่ที่มีรูปร่างคล้ายหมอน ได้ถูกแสดงให้มีความหมายว่า เมื่อพระพุทธองค์เสด็จมา ได้มาบรรทมณที่แห่งนี้ แล้วหมอนที่พระพุทธองค์ทรงหนุน ได้กลายมาเป็นก้อนหินก้อนนี้ หัวใจสำคัญของตำนานประจำถิ่นเหล่านี้คือ การเชื่อมร้อยจิตใจของผู้คนให้ผูกสัมพันธ์กับองค์พุทธะ เพื่อให้เหล่าอาณาประชาราษฎร์ได้มีศรัทธามั่นคงในวิถีแห่งทานศีลภาวนา ซึ่งจะนำพาไปสู่เป้าหมายคือ การได้ประจักษ์แจ้งสภาวะ อันมีอยู่ในตน ซึ่งถูกเรียกโดยชื่อที่แตกต่างกัน อาทิเช่น พุทธภาวะ จิตพุทธะ จิตประภัสสร จิตเดิมแท้ จิตต้น จิตพระเจ้า ตำนานแต่ละถิ่นเหล่านี้ ต่อมาได้ถูกรวบรวมเรียบเรียงให้มีความไพเราะงดงามทางวรรณศิลป์ ภายใต้ชื่อว่า ตำนานพระเจ้าเลียบโลก ตำนานพระเจ้าเลียบโลกเป็นวรรณกรรมทางพุทธศาสนา ที่ทรงคุณค่ายิ่ง เพราะเป็นบ่อเกิดและที่มาของความหมาย และคุณค่าทางความเชื่อเกี่ยวกับรอยพระพุทธบาท พระธาตุเจดีย์ และปูชนียสถานต่างๆ ทั่วประเทศไทย ตำนานพระเจ้าเลียบโลกได้ทำหน้าที่เป็นที่พึ่งพาอาศัยในทางจิตวิญญาณของบรรพชนไทย ในอดีตกาลที่ผ่านมา เป็นเหมือนบ้านอยู่อาศัย ให้ปลอดพ้นจากภัยคือความโลภ ความโกรธ และความหลงเป็นเวลานาน แต่มาบัดนี้ บ้านหลังนี้ได้ชำรุดทรุดโทรมจนมิสามารถบังฝนคือความโลภ บังแดดคือความโกรธ และบังลมคือความหลงได้ดังแต่ก่อนเสียแล้ว เรื่องราวที่ถูกบอกเล่าถึงการเสด็จมาของพระพุทธองค์ เป็นเพียงแค่เรื่องเล่าเหลวไหลไร้สาระ หินที่เป็นอยู่ก็เป็นแค่หินไม่ใช่รอยพระพุทธบาท ไม่ใช่หมอนที่พระพุทธองค์เคยหนุนนอนอีกต่อไป นี่คือเรื่องราวของคนหลังกึ่งพุทธกาล ตำนานพระเจ้าเลียบโลก ที่เหล่าบรรพชนได้สร้างสรรค์ไว้ได้เลือนหายไปจากสำนึกรู้ของพวกผู้เกิดมาหลังกึ่งพุทธกาล Areeya Metaya เป็นตำนานนิยายบอกเล่าเรื่องราวอันเป็นตำนานธรรมของผู้คนแห่งยุคหลังกึ่งพุทธกาล นี้คือเรื่องราวอันเป็นตำนานธรรมของพวกเราทุกคน ความหมายที่แท้จริงของตำนานธรรม มิได้อยู่ที่เรื่องราวและเหตุการณ์ของวัตถุภายนอก หากแต่เป็นเรื่องราวและเหตุการณ์ภายในใจของตัวเราเอง ตำนานพระเจ้าเลียบโลก เป็นตำนานธรรมของผู้คน ซึ่งมีชีวิตอยู่ด้วยจิตวิญญาณที่ผูกสัมพันธ์อยู่กับพระเจ้า เมื่อพระพุทธองค์ผู้ทรงเป็นแสงสว่างอยู่ภายในใจของแต่ละคน ความหมายและคุณค่าในการมีชีวิตอยู่ของบรรพชนเหล่านั้น คือการได้รู้แจ้งในอริยสัจธรรม อันเป็นสภาวะธรรมที่ปรากฏอยู่ภายในใจของตนเอง ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค เป็นสัจจะภาวะอันประเสริฐ ในวงเล็บอริยสัจภายในใจตน และสัจจะภาวะ ความหมายเป็นวิมุตติวิสัย subjective แต่เมื่อมาถึงยุคสมัยของพวกเรา ผู้มีชีวิตอยู่แล้วกึ่งพุทธกาล อริยสัจถูกทำให้มีความหมาย แปรเปลี่ยนไปเสพสัจจะภาวะเชิงวัตถุวิสัย objective พวกเรามีชีวิตอยู่เพื่อแสวงหาความหมาย และคุณค่าจากโลกภายนอก อันเป็นวัตถุวิสัย และด้วยความมุ่งหมายไปสู่โลกแห่งวัตถุภายนอกนี้นี่เอง ทำให้พวกเราต้องเผชิญกับโลกที่มืดมัวและพร่าเลือน การเปลี่ยนแปลงความหมายจากจิตวิสัย ให้เป็นวัตถุวิสัยนี้ ให้ดูตัวอย่างได้จากความหมายของกาลเวลา time เวลาในความหมายแบบพุทธดั้งเดิมนั้น เป็นไปในมิติขวางจิตวิสัย กล่าวคือ ความหมายของเวลาเป็นเรื่องของจิตวิญญาณภายในตนเอง ตัวอย่างเช่น เวลาในภพภูมิต่างๆ จะมีความหมายแตกต่างกัน กล่าวคือ ความยาวนานของกาลเวลาจะไม่เท่ากัน ดังมีคำกล่าวว่า วันหนึ่งของเทวดาบนสวรรค์ ยาวนานกว่าเวลานับร้อยปีของมนุษย์โลกนี้ ทั้งนี้เพราะสภาวะจิตของเทวดาและมนุษย์แตกต่างกัน แต่เมื่อมาถึงยุคสมัยปัจจุบันของพวกเรา เวลาถูกทำให้มีความหมายเป็นวัตถุวิสัย กล่าวคือ ความหมายของเวลาเป็นเรื่องของวัตถุภายนอก คือถูกกำหนดหมายจากการโคจรของโลกวัตถุ จึงไม่ใช่การโคจรของจิตวิญญาณตามคติพุทธแบบเดิม ความหมายของเวลาไม่ได้อยู่ที่การหมุนเปลี่ยนของจิตใจ แต่ไม่อยู่ที่การหมุนเปลี่ยนของวัตถุภายนอก ความหมายและคุณค่าของเวลาที่เป็นจิตวิสัย ได้เลือนหายไปจากความสำนึกรู้ของพวกเรา และเพราะการสูญเสียความสำนึกรู้นี้ นำให้พวกเราต้องมีชีวิตอยู่ในความหมายของวัตถุวิสัย อันเป็นเงื่อนไขที่ทำให้การประจักษ์แจ้งพุทธภาวะในตนเอง เป็นไปได้ยากยิ่ง พุทธตำนานนั้นเป็นเรื่องราวอันมีความหมายทางจิตวิสัย ดังนั้นเมื่อมาศึกษาพุทธตำนาน เพื่อค้นหาความหมายทางวัตถุวิสัย จึงพบแต่ความหมายอันไร้สาระ Areeya Metaya คือคำเชิญชวนผู้อ่าน ให้กลับมาสัมผัสรู้ความหมายทางจิตวิสัยภายในตนเอง กลับมาศึกษาเรียนรู้ตำนานพระเจ้าเลียบโลกแห่งยุคหลังกึ่งพุทธกาล เป็นตำนานธรรมภายในใจของตนเอง Areeya Metaya จะนำพาผู้อ่านไปสัมผัสความหมายแห่งพุทธภาวะ คือจิตรู้ซึ่งสถิตอยู่ภายในของตัวท่านเอง แม้ท่านจะยังไม่รู้เห็น แต่พุทธภาวะนั้นมีอยู่แล้ว ในตัวท่านตั้งแต่ต้น การมีอยู่ของพุทธภาวะนั้น อุปมาได้กับความหมายของการมีอยู่แห่งดวงอาทิตย์ เมื่ออยู่ภายในบ้านที่มีหลังคา และฝาผนังบ้านที่ปกปิดมิดชิด เราไม่อาจมองเห็นดวงอาทิตย์ได้ แต่เราก็รู้ได้ว่ามีดวงอาทิตย์ส่องมาจากฟากฟ้าอันไกลโพ้น แสงสว่างที่ส่องให้ตามองเห็นสิ่งต่างๆได้ ก็เป็นแสงแห่งดวงอาทิตย์ ไออุ่นที่สัมผัสได้ด้วยกาย ก็เป็นไออุ่นจากดวงอาทิตย์ ข้อนี้มีอุปมาฉันใด ความหมายแห่งพุทธภาวะก็เป็นฉันนั้น พุทธภาวะหรือจิตรู้นี้ แม้จะยังไม่ได้ประจักษ์แจ้ง เพราะยังมีเมฆหมอกแห่งความคิดเคลือบแคลงสงสัย ห่อหุ้มปกคลุมอยู่ แต่ขอให้รู้เถิดว่า ความรู้สึกนึกคิดจำได้หมายรู้ต่างๆ อันปรากฏอยู่ณขณะปัจจุบันนี้ ล้วนมีมาจากพุทธภาวะ เหมือนดั่งแสงสว่างและไออุ่น มีมาจากดวงอาทิตย์ฉะนั้น Areeya Metaya คือญาณที่จะนำพาผู้อ่านไปท่องโลกอันเป็นจิตวิสัย ดังนั้น จึงไม่ควรอ่านเพื่อสืบค้นความหมายของโลกอันเป็นวัตถุวิสัย ด้วยข้อสงสัยว่าอะไรที่ไหนอย่างไรและเมื่อไหร่ ขอให้อ่านจากตัวอักษรของหนังสือเล่มนี้ เพื่อเป็นเครื่องนำพาไปสู่การอ่านความหมายภายในใจตนเอง นี้คือตำนานธรรมของตัวเราเอง ตัวเราเองนี้แหละ คือวีรบุรุษ วีรสตรี ที่กำลังทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อปกป้องคุ้มครองโลกนี้ให้รอดพ้นจากภัยอันตราย และนำโลกให้เป็นบ้านแห่งสันติสุขของสรรพชีวิต ทั้งที่มีใจครองและไม่มีใจครอง บ้านแห่งสันติสุขจะบังเกิดขึ้นมาได้ ก็ด้วยพลังอำนาจแห่งเมตตาธรรม และการุณธรรมของพวกเราแต่ละคนทุกคน ขอให้ Areeya Metaya จงได้เป็นบ่อเกิดแห่งเมตตาธรรมและการุณธรรมของผู้อ่านทุกท่าน ประมวลเพ็งจันทร์ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า